สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำนะคะ เราจะต้มน้ำกินน้ำร้อนนะคะ ตอนเช้าแล้วเราก็จะหุงข้าว นี่เมื่อวานเราไปเก็บมานะคะ เราเก็บจากในสวน ดูเพื่อนนะคะ
Παραδοσιακά προϊόντα. Όλα αυτά είναι φτιαγμένα
เขาอยู่ช่องเขาอยู่ประเทศอะไรมาดามก็ไม่รู้นะคะ ไปติดตามเขาได้นะคะ เขาเป็นคนที่น่ารักมากเลย นี่
βαμβάκι, είναι όλο στο χέρι.
เราไปเก็บมาจากในสวนเรานะคะ
Είναι στον αργαλιό ή
ยอดยอดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ยอดฟักทองนะคะ แล้วก็ไปสอยมะละกอเรามา กระเจี๊ยบนะคะ มาดามว่าจะทำสาคูแล้วก็ใส่กระเจี๊ยบ แต่ว่าคงไม่ได้ทำแล้วคงจะทำหวานเย็นเหมือนเดิม
Δυστυχώς σήμερα
เอ่อข้างบ้านเขาเป็นเขาเป็นแขกนะคะ เขาก็จะต่อเติมบ้าน ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แขกจะต่อเติมบ้านไม่มีที่สิ้นสุด ต่อห้องเล็กห้องน้อยซอยยิบซอยย่อย ถ้าใครเช่าบ้านของแขกนะคะ จะไม่ค่อยได้มีบ้านสวยนะคะ นอกนอกจากว่าเช่าบ้านของคนฟิจิแล้วเขาได้สามีฝรั่งนะคะ หรือว่าเอ่อคนแขกได้สามีฝรั่งนะคะ บ้านถึงจะสวย แต่ถ้าของแขกโดยตรงจะไม่สวยนะคะ จะซอยห้องเล็กห้องน้อยอะไรเงี้ยดูไม่น่าไม่น่าอยู่นะคะตัดเสื้อจอร์จอีกแล้วนะคะ ตัดแบบมีหมวกนะคะ
Από τη, από την Κίνα, και όταν μια Κινέζα πριγκίπισσα έπινε το τσάι της,
มะม่วงที่เราไปสอยมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ ลูกนี้ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ไม่มีไม่มีปัญญาทำกินเลยนะคะเนี่ยถุงนี่รู้ไหมว่าใบละกี่บาท ใบละสี่บาทนะคะ อันนี้มันเปื้อนเราก็จะทำถุงขยะ แต่ถ้ามันไม่เปื้อนเราก็จะเก็บไว้เวลาเอ่อเราใส่อะไรไปให้เพื่อนเราก็จะใส่ถุงพวกนี้ไปนะคะ หรือว่าเราไปตลาดเราก็จะไปให้พวกแม่ค้าเขานะคะ เราไปให้เขาใช้ จริงๆที่นี่เขาห้ามใช้ถุงห้ามใช้ถุงพลาสติกนะคะ เขาก็เลยหันมาใช้ถุงแบบนี้ แต่มาดามว่าถุงแบบนี้ ถุงพลาสติกมันก็ย่อยนะคะ มาดามว่านะ นี่ เดี๋ยวมาดามจะ มาดามจะทำเอ่อข้าวเหนียวมูนก็ไม่มีเวลานะคะ ไม่ใช่ไม่มีเวลามาดามชอบทำสวนมากกว่า มะม่วงนะคะ แต่ตอนนี้มาดามก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ แล้วจะเอาออกจากตะกร้าทำไมเนี่ย นี่ค่ะ หวานมาก นี่ เดี๋ยวถ้ามันมาดามกดหม้อยัง กดแล้ว นี่ เดี๋ยวถ้ามันสุกนะคะ มาดามจะทำข้าวเหนียวมูนนะคะ นี่ ก็อยู่ประมาณแค่นี้นะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตมาดามจริง ๆนะคะ อันนี้มาดามสอยลูกไหนสุกมาดามก็ไปให้เขานะคะ เพราะว่าเขาให้เขาให้น้องกินมะม่วงนะคะ จริงๆมาดามทำคลิปไว้แต่ว่ามาดามตัดออกนะคะ เพราะว่ามัน
Είναι φτιαγμένο στον αργαλιό, είναι τώρα σύγχρονο, είναι αντίγραφο παλαιού κομματιού, είναι πενήντα τοις εκατό μετάξι και πενήντα τοις εκατό βαμβάκι.
รอให้กระเทียมเหลืองก่อน รอให้เป็นน้ำมันนะคะ เบาไฟเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันงา น้ำตาลนิดนึง ข้าวยังไม่สุกนะคะ รอข้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำสปริงโรลกันนะคะ เราจะทำสปริงโรลแช่ตู้เย็นไว้ เวลาแฟนกลับมาจากเกาะเขาก็จะได้กินนะคะ มาค่ะ มากินข้าวเช้ากันค่ะ ข้างนอกคลึ้มนะคะ ข้างนอกคลึ้ม รถมาเก็บขยะ แต่บ้านเราไม่มีขยะนะคะ เพราะเราทำกับข้าวกินคนเดียวนะคะ มันเป็นพวกเศษผักเราก็จะ เอาไปหมกไว้ มาดามอยากตีแมงวันมากเลย ตีจนไม้หักหมดแล้ว จริงๆวันนี้แพลนว่าจะทำหลายอย่างนะคะ แต่ว่า ขี้เกียจนะคะ ง่วงนอน อยากออกไปข้างนอกนะคะ ออกไป ออกไปทำสวนแล้วมันก็กระชุ่มกระชวยนะคะ มันจะทำให้เรามีแรง ถ้าอยู่ในบ้านนะมัน มันทำให้เราอึมครึม อึมครึม สมองไม่แล่นนะคะ คุยยังไม่จบนะคะ อินทผลัมนะคะ อยู่ที่เจ็ดเหรียญนะคะ มันหกเหรียญกว่า ก็อยู่ที่เจ็ดเหรียญ ตีซะเจ็ดเหรียญนะคะ ร้อยกว่าบาทนะคะนี่ อร่อยด้วยนะคะ มันมาดามชอบมากเลย มันยังเป็นสดๆอยู่ มันยังไม่ ไม่สุกไม่งอม แต่มาดามชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสุกงอมมันจะหวานมาก อันนี้ก็หวานกำลังดี อืม มันก็หวานนั่นแหละ หวานเยอะด้วย มาดามก็ชอบชอบ แฟนก็ชอบซื้อให้นะ <laughs> มาดามก็ชอบกินตอนนี้กี่โมงแล้ว เราเปิดคลิปใครทิ้งไว้เนี่ย สิบเอ็ดโมงแล้ว ใส่แว่นนะคะ ไม่ใส่แว่นเรามองไม่เห็น เราจะเปิดคลิปของ Mummy of Three Boy นะคะ ช่องน้องเขาปลูก อ่า เขาปลูกต้นไม้เล็กๆอ่ะ ดีมากเลยแล้วปลูกงามด้วย สงสัยน้องเขาจะปลูกขายนะคะ มาดามจะดูเขาก่อนนะคะ มาดามกะว่าจะดูสัก เดี๋ยวมาดามจะนั่งกินข้าวไปแล้วก็ดูไปประมาณสักสิบคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาดามจะไปทำสปริงโรลเนื้อนะคะ มาดามก็ไม่เคยทำเนื้อเหมือนกัน ก็จะลองทำเนื้อดู เพราะว่าในตู้เย็นมันมีแต่เนื้อนะคะ มีแต่เนื้อแล้วก็มีแต่น่องไก่ เพราะว่าเนื้อไก่มันไม่ค่อยมี มาดามอยากออกไปทำงานข้างนอกนะคะ มันทำให้เรากระชุ่มกระชวย แล้วก็มันได้เจอแดดเจออะไร อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านนะคะ แดด คือเรา เราก็เปิดนั่นแหละ มันก็แดดบ้างไม่แดดบ้าง มันทำให้เราสมองไม่แล่นนะ ออกไปข้างนอก มันได้เห็นอะไรมาทำให้เราสดชื่น เวลาเราออกไปทำงานข้างนอก เราก็ไม่อยากจะเข้าบ้านนะคะ ตะวันไม่ตกดินก็ไม่อยากจะเข้าบ้านนะคะ อยู่บ้านนอกก็เหมือนกัน อยู่ที่เมืองกาญก็เหมือนกันนะคะ บ้านมาดามทำไร่ ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกพริก อะไรประมาณเนี้ย เวลามาดามออกไปสวนนะคะ มาดามก็ไม่อยากเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านมืดมืด เข้าบ้าน เอ่อ ออกตอนเช้านะคะ ตอนเช้า ตอนเช้าอ่ะ ก็ออกไปก็จะห่อข้าวไปนะคะ บ้านก็ไม่ไกล ไร่ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เดินข้ามถนนก็เป็น ก็เป็นไร่นะคะ บ้านมาดาม แล้วก็เดินข้ามถนนก็เป็นไร่ มาดามก็ห่อข้าวไปนะคะ เพราะไม่อยากเข้าบ้าน ถ้าเข้าบ้านตอนเที่ยงนะคะ มาดามก็อากาศร้อนๆ มาดามก็จะจะนอนแล้วก็จะหลับอะไร มาดามก็ไม่ชอบเข้าบ้านนะคะ ก็จะไปนอนในดงอ้อยประมาณเนี้ย แล้วก็พอตอนเย็นกลับบ้านก็จะเก็บผักเก็บอะไรกลับมาบ้านนะคะ แล้วก็มาทำกับข้าว แม่มาดามก็แก่ มาดามบอกแม่ว่าจะมาอยู่ฟิจิ แม่ก็ร้องไห้ แม่ไม่อยากให้มา แม่แม่อยากให้อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ให้สามีส่งตังค์ประมาณเนี้ย อ่า มาดามจะได้ทำนั่นทำนี่ให้แม่นะ แม่อยากให้ทำตรงนั้นตรงนี้แม่ก็สั่ง ตรงนั้นสิ ตรงนี้สิ เนี่ยมาดามก็จะทำให้แม่นะ เป็นคนที่ตามใจ เป็นคนที่ตามใจแม่แล้วก็เป็นคนไม่เถียง แม่อยากให้ทำอะไรบอก มาดามทำหมด พอมาดามมีแฟนฝรั่ง มาดามมานี่ เอ่อ แม่ก็เลยว่าไม่มีคนทำนั่นทำนี่ให้ มาดามเป็นคนที่ชอบการเกษตรนะคะ แต่ว่า เอ่อ ดินบ้านมาดามไม่อำนวย ดินของมาดามเอง มาดามซื้อที่นะคะ มาดามก็ปลูกดีปีนะ สามร้อยหลัก ปลูกดีปี ปลูกดอก ปลูกขจร ปลูกทุกอย่าง ปลูกมะละกอนะ สองร้อยต้นนะคะ วัดเองนะคะ สี่เมตร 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 คูณสองเมตร พัน พันที่เขาไปตามเขาเรียกพันอะไร พันแขกดำใช่ไหม มาดามซื้อเขานะคะ ซื้อ ซื้อพันนะเป็นพันนะคะ ซื้อเม็ด ปลูกมาลูกยาวขนาดนี้นะคะ ลูกยาวเป็นแขน น้าบอกว่าขายไม่ได้นะคะ มัน มัน มันลงถุงไม่ได้ แต่สำหรับมาดามนะคะ ถ้าเกิดว่ามาดามอยู่บ้าน มาดามก็จะโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก นะคะ แต่ว่ามาดามมาก่อนก็เลยบอกให้น้าน่ะ เก็บพันไว้ เก็บพันไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะโพสต์ขายให้ เขาไม่เก็บพันนะคะ เขาบอกว่ามันขายไม่ได้เขาฟันทิ้งหมด ที่มาดามนะคะ มาดามปลูกไว้ มาดามมา มาดามมา มาดามก็ให้เขาทำ บอกให้ทำเลย มาดามปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกสองไร่ ปลูกดอกขจร ปลูกมะละกอ ทำทุกอย่างนะคะ แต่ว่าพอมันโตแล้วมาดามย้ายเลยอะ แบบย้ายเลย ย้ายมา ย้ายมาฟิจิเลย เพราะแฟนได้งานที่ฟิจิ ก็เลยย้ายกันมาด้วยกันทั้งคู่ ไอ้ต้นเพกานะคะ เขาบอกว่าเพเพกาเตี้ย มันไม่เตี้ยหรอกนะคะ <laughs> เพกา มันไม่เตี้ยหรอกนะคะ เขาบอกว่าเพกาพันเตี้ยนะคะ มาดามก็เพาะเต้เพาะหลายร้อยต้นเลยนะคะ คือมาดามอ่ะอยากให้น้องสาว มาดามคิดแบบนี้ว่ามาดามอ่ะจะทำไว้จะลงไว้ แล้วก็น้องสาวไม่มีเวลาทำก็คือปล่อยไปมาดามก็จะลงไว้ให้ ถ้ามาดามไปอยู่ที่อื่น น้องสาวอยู่แล้วน้องสาวในอนาคตสามปีสี่ปีมันออกผลผลิตน้องสาวมาดามก็ได้เอาไปขายได้ ถ้าเกิดว่าเออไม่ได้ทำเป็นแคดดี้แล้วอะไรประมาณนี้คือมาดามชอบวางแผนแบบนี้นะคะ มาดามก็เพาะขจเอ่อเพาะเพกาไว้นะคะ เพาะข้างบ้านทำโรงเห็ดนะคะ แฟนมาดามไปทำโรงเห็ดให้อ่าทำโรงเห็ดฟางไว้นะคะ ข้างบ้าน แล้วก็สั่งพันพันขจรนะขจรแบบขจรดอกใหญ่นะคะ ขจรเกษตรนะคะ พันดอกใหญ่ก็สั่งหลายร้อยต้นนะคะ สั่งจากที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็ทำปลูกขจรนะคะ แฟนมาดามก็ไปทำค้างให้นะคะ ที่มันทั้งหมดสี่ไร่นะคะ มาดามก็จะแบ่งเป็นแบ่งเป็นโซนๆนะคะ คือข้าวโพดพริก ดอกขจร แล้วก็ข้างหลังขจร มาดามก็จะปลูกเป็นอ่าปลูกเป็นมะละกอนะคะมะละกอลูกยาวอะไรเนี่ยก็ปลูกเป็นมะละกอนะคะ แล้วข้างบ้านข้างบ้านมาดาม ที่มาดามสองงานนะคะ มาดามเอ่อจะปลูกบ้าน ก็จะปลูกบ้านแม่ก็ไม่ให้ปลูกหลายปีแม่ก็ไม่ให้ปลูกนะคะเอ่อมาดามก็เลยลงลงดีปีนะคะมันมาดามลงดีปีไว้สามร้อยหลักนะคะ ตอนที่มาดามลงไว้นะคะ ดีปีโลละห้าร้อยนะคะ มาดามก็ลงไว้แล้วก็ให้แม่เก็บขาย ตอนนั้นมาดามยังทำงานอยู่ที่บริษัทอยู่นะคะ วันหยุดเนี้ยเสาร์อาทิตย์มาดามว่าถ้ามันมีพักร้อนหรือวันหยุดยาวเนี่ยมาดามก็ชอบกลับบ้านนะคะ กลับบ้านแล้วก็จะไปปลูกไว้เลย กลับไปบ้านวันสองวันสามวันไม่เคยได้หยุดนะคะ จะปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ให้แม่เก็บ ให้แม่เก็บขายไป มาดามก็ปลูกดีปีไว้สามร้อยหลัก ปลูกดีปี เออ มาดามก็ปลูกดีปีไว้สามร้อยหลักนะคะ แล้วก็ปลูกขจรปลูกปลูกเยอะปลูกมากนะคะ มาดามเป็นคนที่ชอบปลูกอ่ะ แล้วคนนี้มาดามปุ๊บปั๊บแฟนบอกว่า เออฉันจะซื้อตั๋วให้เธอนะ มาดามตัดสินใจ แม่จะไปแล้วนะ ก็บอกน้องว่า ให้น้องอ่ะเออเก็บ เก็บดอกขจรขาย แต่น้องไม่เอาน้องไม่รักในการน้องไม่รักทำสวน น้องไม่ชอบน้องบ่นน้องก็เถียงแม่น้องไม่ชอบนะคะ แต่ตอนนี้น้องเป็นเอ่อไม่มั่นใจว่าน้องเป็นอสมหรือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่นะคะ มาดามก็ไม่ได้ติดต่อน้องมา สองปีสามปีประมาณเนี้ย อยากฟังเรื่องของมาดามไหมอะ ไว้มันเล่า รอบหน้าเนาะแต่รอบนี้จะเล่าแบบว่า เอ่อปลูกผักก่อนดีกว่า มาดามก็ชอบปลูกปลูกนั่นปลูกนี่ตอนที่มาดามมานะคะ ขจรนี่กำลังออกดอกโอ้ยกินนะคะหอมหอม ตอนนั้นเอ่อเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะคะขจรมันกำลังดังนะคะ มาดาม ปลูกตามกระแสแล้วมันก็ปลูกได้ทันด้วยแล้วก็ขจรดังมากเขาขายจานละยี่สิบนะคะนิดเดียวมาดามบอกน้องว่า เออถ้าฉันไม่อยู่อ่ะเธอเอาไปขายเลยเนี่ยฉันปลูกไว้ให้เธอ มาดามทำค้างนะกับแฟนนะคะซื้ออุปกรณ์ทำค้าง น้องไม่เอาน้องบอกกูไม่ชอบกูไม่ชอบทำมาดามเอาตังค์ให้แม่นะคะซื้อมะขามเกษตรฝักยาวๆนะคะสี่ฝักโลประมาณเนี้ย ยี่สิบห้าต้นนะคะลงไว้ แม่ฟันทิ้งหมดแม่บอกไม่ออกฝักแม่ก็ฟันเราบอกเขาจะฟันทำไม คือคือปล่อยให้มันรกแบบนั้นไปเลยคือปล่อยให้มันรกไปเลยปล่อยให้มันต้นใหญ่ต้นโตไปเลยมาดามไม่ชอบให้ตัดต้นไม้นะคะ นี่จะเล่าแค่นี้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดามจะกินให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดามจะมาเล่าเรื่องมาดามให้ฟังนะคะว่า <laughs> ทำไมมาดามโกรธที่บ้านแล้วมาดามไม่ติดต่อที่บ้านเลย กินคำสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อย ไปลองทำกินนะคะ อืม หอมพริก หอมน้ำหอมน้ำมันงาหอมปลากระป๋อง แล้วผักก็กรอบมาก พี่ส้วมจบแล้วจะดูสองคลิปนะคะ